ปลาทองที่เลี้ยงยากที่สุดเลยนะครับ ก็คือปลาทองตาลูกโป่งนั่นเองนะครับ สาเหตุที่มันเลี้ยงยากที่สุดในตระกูลปลาทองก็เพราะว่ามันเป็นปลาที่บอบบางมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงที่เป็นลูกโป่งตรงบริเวณตรงตามันนะครับ ถ้าโดนอะไรเฉี่ยวนิดหน่อยหรือว่าโดนอะไรที่มีคมเนี่ย ลูกโป่งมันแตกนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะตายได้เลยนะครับ ในกระมังนี้มีอยู่สิบตัวนะครับ น่าจะสิบตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเราจะคัดตัวสวยๆเด่นๆนะครับ ไปไว้ในตู้ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วที่เราเตรียมไว้นะครับ มีตัวนี้และหนึ่งตัว ต้องค่อยๆจับ ต้องค่อยๆประคองสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าลูกโป่งมันยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวพอตัวเริ่มใหญ่เนี่ยมันจะบอบบางนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นลายสองตอนนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นลายสองตอน ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายส้มๆแดงๆนะครับ แล้วก็มีจุดแต้มดำนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ อีกสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้แล้วกัน ส่วนตัวที่เหลือนะครับ ผมจะไปปล่อยไว้ที่ฟาร์มนะครับ ในบ่อ อันนี้ผมจะเลี้ยงไว้ที่คอนโดนะครับ อันนี้ผมใส่กระมังไว้นะครับ กักโรคไว้แล้ว ยี่สิบ วันนะครับ เพิ่งเริ่มให้อาหารได้ สองสาม วันที่แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นสี่ตัวนี้นะครับ ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วที่เราเตรียมรันระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นตู้โล่งๆนะครับ ไม่ได้มีกองข้างแบบตู้ด้านบนนะครับ ตู้ด้านบนก็จะมีปลาอยู่ห้าตัวนะครับ รวมกับข้างล่างอีกสี่ตัวก็เป็นเก้าตัวพอดีนะครับ ตู้เนี่ยจะใช้ปั๊มลมตัวเดียวขนาดหัวเดียวนะครับ แล้วก็ต่อ อ่า สามทางแยกออกมานะครับ แบ่งมาข้างล่างด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้ตู้ที่มีกองแบบนี้ก็เพราะว่าไอปลาทองลูกโป่งเนี่ยมันเป็นปลาที่ค่อนข้างบอบบางนะ ผมอยากเลี้ยงแบบแค่มีออกซิเจนจากอ่าตัวกรองแฟนซีแบบนี้ง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ นี่ครับ สี่ตัวที่เราเลือกมา เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำในตู้เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อกี้เราใส่น้ำจากอ่างเก่ามาครึ่งขันนะ อันนี้เราก็ใส่ผสมน้ำในตู้นี้ลงไปให้เต็มขันเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยลงตู้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ มันจะบอบบางมากเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปจับมันบ่อยนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตรงตามันจะเป็นเป็นเหมือนถุงลูกโป่งเป็นถุงน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดตู้เราไม่ได้มีพวกอ่า ต้นไม้ปลอมพลาสติกอะไรพวกนี้ไอ้ต้นไม้ปลอมพวกนั้นบางทีมันตรงปลายมันจะแหลมๆหน่อยนะ บางทีปลาว่ายไปชนหรือไปตอด หาอะไรกินตรงบริเวณนั้นเนี่ย มันอาจจะทิ่มตรงบริเวณตาที่เป็นลูกโป่งแตกได้นะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยไว้ในนี้เลยนะครับ เราจะยังไม่ให้อาหารนะครับ ปกติอ่าชุดนี้เราจะให้กินเป็นหนอนแดงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่เดี๋ยวพอมาอยู่ในตู้เนี่ยเดี๋ยวก็จะให้อาหารเม็ดสลับกับหนอนแดงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ว่ายสำรวจพื้นที่ใหม่ๆไปเลยนะครับ หนึ่งวันนะครับ ไม่มีการให้อาหาร ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ฮีเตอร์นะครับ เดี๋ยว ต้องไปหาฮีเตอร์มาใส่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อมาเลี้ยงดูได้นะ เป็นปลาทองที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะครับ สำหรับปลาทองตาลูกโป่งนะ มันจะเป็นหัวสิงนะ เพราะมันจะไม่มีครีบหลัง เขาจะเรียกว่าสิงลูกโป่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ มือใหม่ก็เลี้ยงตู้โล่งๆแบบนี้ เลี้ยงแค่ สามสี่ ตัวก็พอนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันใหญ่ค่อยว่ากันไปติดตู้ที่มีระบบกรองได้นะครับ เล็กๆเนี่ยผมอยากให้เลี้ยงแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอ้ว่ายน้ำเร็วด้วยนะ เห็นสภาพนุ่มนิ่มแบบนี้ แต่ว่ายน้ำเร็ว ตัวนี้สวย ตัวนี้แพทเทิร์นมันเป็นสองตอน อนาคตเนี่ยน่าจะสวยเลย เป็นลายสองตอนแบบปลาคาร์ฟเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่าพยายามอย่าไปจับมันบ่อยนะครับ ไม่ดี ปลาทุกชนิดนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปลาทองอ่าหัวสิงลูกโป่งแบบนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปจับมันนะครับ ตอนนี้มันอาจจะมีอาการตื่น ตื่นนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับปลาทอง อ่าสิงลูกโป่งนะครับ